ฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟังเพลิน Learn Around โดยดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่ง ในช่อง Saisawan Podcast นี้นะคะ ฟังสบายๆสร้างแรงบันดาลใจและเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันค่ะ สำหรับวันนี้เป็นหัวข้อ ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกที่หมดไฟหรือว่า Burnout ในการทำงาน มาฟังประสบการณ์ของชาวโซเชียลกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นตอนต่อเนื่องมาจาก episode ที่แล้ว episode ที่แล้ว episode ที่ ห้าสิบสาม เป็นหัวข้อทำอย่างไรเมื่อหมดไฟหรือว่า Burnout ในการทำงานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะเล่าเรื่องนี้คิดว่ามันจะจบในตอนเดียว แต่ปรากฏว่ารายละเอียดมันเยอะมากนะคะ แล้วก็คนคุยเนี่ยคุยเพลิน ไม่รู้ว่าคนฟังจะฟังเพลิน <laughs> เหมือนกับชื่อรายการฟังเพลิน Learn Around หรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะฟังกันเพลินๆ แล้วก็ได้นำเอาเรื่องราวที่หนิงมาแชร์มาเล่าให้ฟังเนี่ยไปประยุกต์ใช้หรือเกิดแง่คิดมุมมองอะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านบ้างนะคะ จากตอนที่แล้วที่เป็นประสบการณ์ตรง แล้วก็เป็นโจทย์ของตัวเองที่ต้องแก้แล้วก็หาหนทางหาวิธีแก้ประสบความสำเร็จกลับมาชาร์จแบตจุดไฟได้เหมือนเดิมกลับมาดีดได้เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาพักไปเป็นเดือน ย้อนให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าคือหนิงเล่าเรื่องของการที่เผชิญกับปัญหาในเรื่องการทำงานหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งปัญหาที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ ควบคุมได้ก็คือว่า เป็นคนค่อนข้างไฮเปอร์นะคะ คือคิดงานใหม่ทำงานใหม่ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วบางทีมันก็เกิดขึ้นในเวลาซ้อนๆกันไล่เลี่ยกัน ปรากฏว่าตารางชีวิตเรามันตึงมาก เพราะว่าเวลาทำอะไรเนี่ยก็อยากทำให้มันดี อยากทำให้มันประสบความสำเร็จ อยากทำให้มันสมบูรณ์แบบ คือออกจะยึดติดเรื่องของความสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นพวก perfectionist นิดหนึ่งนะคะนี่ก็คือจุดที่จริงๆแล้วเราควบคุมได้ มันคือถ้าเรารู้ว่าอะไรที่มันตึงเกินไป เราก็ผ่อนมันซะนะคะ อะไรที่มัน ต้องการความสมบูรณ์แบบหรือว่าต้องการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันโอกาสเป็นไปได้น้อยหรือยาก ก็ต้องปล่อยวาง ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ผ่อนคลายปล่อยวาง แล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะใช้เวลาแปลว่าต้องใจเย็นนิดนึง อันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่าเป็นประเด็นที่เราควบคุมตัวเราเองได้นะคะ ลดความตึงเกินไป ลดความคาดหวังเกินไป ลดความนิยมความสมบูรณ์แบบลงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ที่หนิงเจอมาก็อย่างเช่น เรื่องของวิกฤตการณ์โควิด ซึ่งหลายคนอาจจะเจอหนักกว่าหนิงนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็กระทบเพียงว่า หาสปอนเซอร์มาสนับสนุนรายการโทรทัศน์ คือต้องหางบประมาณมาเช่าเวลาทางสถานีโทรทัศน์ แล้วเราก็ผลิตรายการไปออกอากาศอย่างเงี้ยค่ะ นี่คืองานหนึ่งที่ทำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงโควิดก็หาสปอนเซอร์ได้ยาก ซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะว่าใครๆก็จะต้องประหยัดงบประมาณเอาไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะลากยาวไปขนาดไหนนะคะ ทุกคนก็ต้องรักษาเงินสดเอาไว้ แล้วก็อะไรที่ ลงทุนลงงบไปแล้วได้ผลตอบแทนกลับคืนมาช้า ไม่มีกำไร หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนสำหรับคืนกำไรสู่สังคม อย่างเช่นพวกกิจกรรม ซี เอส อาร์ การส่งเสริมในเชิงคุณค่า งานพวกได้กล่องไม่ได้เงินเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็จะหาคนที่ลงทุนลงงบแบบนี้ค่อนข้างยาก แบบนี้ก็คือเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำความเข้าใจนะคะ คือรับรู้แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด คืออย่างหนิงเองยังไม่ปล่อยให้ถึงขั้นตัวเองแบบ น็อกไปเลย ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ยังรู้ตัวก่อน ไอ้ภาวะการเบิร์นเอาท์หรือว่าหมดไฟในการทำงานเนี่ย ถ้าเราปล่อย ถ้าเราเคี่ยวเข็นตัวเองไปจนกระทั่งสุดทางสุดซอยเนี่ยนะคะ เข็นไปจนสุดซอยเนี่ยนะคะมันจะเกิดปัญหาอย่างมาก แล้วก็จะฟื้นตัวกลับมาได้ช้า แต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนเริ่มเห็น แนวโน้มแล้วว่าเราจะนำไปสู่การหมดไฟแบบจริงๆ แบตหมดแบบแบตเสื่อมเลยเนี่ยนะคะ แล้วเรารู้ตัวก่อน เราก็จะสามารถหยุดมันได้ก่อน หยุดสิ่งที่จะเป็นปัญหาก่อให้เกิดภาวะความเครียดสะสม หรือว่าอาการเบิร์นเอาท์จนเราหมดไฟได้นะคะ อย่างเช่นหนิงเองก็ หยุดพักงานที่ทำอยู่ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ปล่อยวางให้น้องๆทีมงานทุกคนก็หยุดพักไปด้วยนะคะ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์เลยค่ะ เต็มๆเลยค่ะ ถึงได้กลับมาเริ่มประชุมน้องวางแผนเตรียมงาน เตรียมงานหลังบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเราเตรียมที่จะผลิตคอนเทนต์อะไรต่างๆในทางออนไลน์ เพราะว่ารายการโทรทัศน์ตอนนี้เราหยุดอยู่นะคะ ก็เริ่มมาวางแผนกันหลังจากที่ชาร์จแบตกลับมาเต็มแล้ว แล้วก็เริ่มมานั่งอัด podcast ให้คุณผู้ฟังได้ฟังเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ตรง แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่นำมาแบ่งปันอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องชาร์จแบตก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยมันล้าไม่มีพลัง ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่อยากทำอะไร หรือทำก็คือทำแบบ ทำตามหน้าที่อะค่ะ มันทำแล้วไม่สนุก เมื่อเกิดภาวะที่หมดไฟแล้วเนี่ย มันทำอะไรก็ไม่สนุก ทั้งๆที่มันเคยสนุก ทำอะไรก็ไม่รู้สึกท้าทาย ทั้งๆที่มันเคยท้าทาย หรือว่ามันอาจจะจำเจจนเราเบื่อไปแล้ว อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราประเมินตัวเองเราสังเกตตัวเอง แล้วเรารู้ตัวก่อน เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ รู้ตัวเร็วก็กระตุกตัวเองกลับมาเร็ว หยุดปัญหาหรือว่าแก้ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นได้เร็ว แล้วก็ชาร์จแบตตัวเองได้เร็วนะคะ ส่วนวิธีชาร์จแบตของหนิงเองก็เล่าให้ฟังใน episode ที่แล้วนะคะ ก็คือหันมาออกกำลังกาย ไม่คิดเรื่องงานเลยนะคะ ไม่คิดเรื่องอะไรที่มันหนักสมองเลย อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยไป อะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่เอามาคิด จากนั้นก็คือพักผ่อนให้เต็มที่ นอนหลับให้เพียงพอ ทั้งปริมาณ ทั้งในเชิงคุณภาพ หลับให้สนิท เวลาตื่นขึ้นมาก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่า แถมเราหาอะไรกินอร่อยๆ ทำกิจกรรมอะไรสนุกๆเพลิดเพลิน ลืมเรื่องงานไปเลยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายดูแลตัวเอง เสริมสวยผิวพรรณผมเผ้าเสื้อผ้าจัดบ้าน ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือ นี่คือวิธีของหนิงนะคะ แล้วก็สามารถชาร์จแบตจนเต็มได้ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ค้างไว้จาก episode ที่แล้ว เพราะว่ามันคือการเล่าแต่ประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ แล้วก็การหาทางออกการชาร์จแบตจุดไฟให้กับตัวเองด้วยวิธีของเราเอง ซึ่งมันก็อาจจะไม่ตรงกับท่านผู้ฟังหลายๆท่านอย่างแน่นอน เพราะว่าเราทำงานต่างกัน มีการใช้ชีวิตต่างกัน มีสภาวะความเครียดหรือสถานการณ์ต่างๆที่ต้องเผชิญในชีวิตต่างกัน ก็เลยมาต่อกันที่ episode นี้ค่ะ คือเมื่อวันก่อนหนิงไปอ่านทวิตใน Twitter ของผู้ที่ใช้ Account ว่า Morning Glory นะคะ เธอเขียนไว้ว่าอาการ Burnout หรือว่าหมดไฟนี่น่ากลัวยังไงไม่รู้ ตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากทำสิ่งที่ตัวเองชอบ อีกอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอา passion เหล่านั้นกลับมายังไง เชื่อไหมคะคุณผู้ฟัง ทวิตนี้เนี่ยมีคนรีทวิต ณวันนี้นะคะ ณวันที่หนิงบันทึก podcast episode นี้อยู่ก็คือวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคนรีทวิตแล้วถึง หนึ่งแสน คน นอกนั้นก็มีคนแสดงความคิดเห็นนะคะ คือการ quote tweet อีกเนี่ย สามร้อยเก้าสิบสาม คน แล้วก็มีคนกดไลค์อีก สองหมื่นสี่พันแปดร้อย คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันเป็นประเด็นร่วม เป็นความรู้สึกร่วมของคนที่รู้สึกอย่างนี้ได้ ภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้กับใครหลายๆคน แน่นอนว่าคนที่เข้ามารีทวีตหรือว่าคนที่ตอบหรือแสดงความคิดเห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เผชิญอยู่ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่บางคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเสนอแนะทางออกเข้ามาให้กำลังใจแบบนี้ก็มีเหมือนกัน แต่เอาละหนิงจะยกตัวอย่างบางข้อความที่เขาคุยกันในนั้น เพื่อให้เรารู้นะคะว่าคนในโซเชียลเนี่ยเขาคิดเขาเผชิญ แล้วเขาแก้ปัญหาอาการ Burnout หรือว่าหมดไฟในการทำงานกันอย่างไร มีคนหนึ่งบอกว่าขอแชร์ประสบการณ์ของเรานะคะ เราทำงานกดดันทุกวันที่ตื่นมาคือถึงขั้นอยากตาย ผวาทุกครั้งที่ไลน์เด้ง ไม่กล้าแม้แต่จะหยิบโทรศัพท์ ไม่อยากคุยกับคนในบริษัท หดหู่ ร้องไห้ชีวิตซึมไปเลย เราไปพบจิตแพทย์มาค่ะ หมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้เป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะสำหรับเคสของเรา ทีนี้อาการและระยะเวลาในการฟื้นตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราแนะนำให้ทุกคนพบจิตแพทย์จะดีที่สุดเราคุยกับหมอ หมอบอกว่าคนที่มาด้วยอาการ Burnout เยอะมาก มาคุยกับหมอมันก็ได้ระบาย นี่คือหนึ่งความคิดเห็นนะคะ คนอื่นเขาก็แนะนำมาอย่างนี้ค่ะ บอกว่าก่อนอื่นคือหาสาเหตุ นั่นคือความกดดันตัวเอง คืออยากจะทำให้ดีกว่าเดิม โดยไม่คำนึงถึงศักยภาพของตัวเอง ทางแก้คือเมื่อรู้ตัวแล้วให้ทิ้งทุกอย่าง แล้วออกไปใช้ชีวิตข้างนอกสักครึ่งชั่วโมง ไปคุย ไปทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นและขอเล่าในแบบที่เราทำทุกวันนี้ เราเป็นฟรีแลนซ์นะ จะรับงานเบาๆเท่าที่ศักยภาพไปถึง ทุกครั้งที่รู้สึกแบบนี้ เราก็ทิ้งทุกอย่างและออกไปตลาด ลองฝึกทำกับข้าว ทำขนม ทำงานบ้าน ทำอะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องงาน ให้สมองมันผ่อนคลาย ของเรารับหนึ่งงานต่อหนึ่งวัน และในหนึ่งสัปดาห์ต้องมีวันไร้สมองให้ตัวเอง แล้วก็วงเล็บว่าทำเรื่องที่อยากทำ ทำเรื่องบ้าๆ หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าวันพักผ่อนคนต่อมาก็เข้ามาบอกว่ากำลังเป็นอยู่เหมือนกัน มันรู้สึกแย่จริงๆ อะไรที่เราเคยชอบ ตอนนี้รู้สึกไม่ชอบสักอย่าง งานที่เคยอยากตื่นมาทำ ก็ไม่รู้ไม่อยากทำ ไม่มีความสุข ซีรีส์ที่เคยชอบดูเคยดูได้ สองสาม ตอน สัก สามสิบ นาทียังรู้สึกว่านานเลย อะไรที่เคยชอบก็รู้สึกเฉยคนต่อมาก็บอกว่าความรู้สึกเหมือนกันเลย ช่วงนี้ไม่มีความสุขกับงาน ทั้งที่เมื่อก่อนเราตื่นเช้าพร้อมไปทำงานมาก ซีรีส์ไม่ดูมาสองปีแล้วค่ะ พยายามดูเพราะน้องบอกว่ามันสนุก แต่ดูได้ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเราก็ปิด อย่าว่าแต่จบเรื่องเลย จบตอนหนึ่งให้ได้ก่อน ตอนนี้เรามีอีกอาการคือไม่อยากทำความสะอาด อยากนอนอยู่เฉยๆอีกคนนึงมีอย่างนี้ด้วยค่ะ เข้ามาบอกว่าเย่ มีเพื่อนแล้ว มีหลายคนด้วย ไม่ต้องเครียดนะ เพราะเครียดไปมันก็เครียดเปล่าๆ ส่วนตัวเราลาออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ฮีลตัวเองนะคะ คือเยียวยาตัวเองอยู่ แค่ดีหน่อยตรงที่มีคนเข้าใจและ support ทั้งมีกำลังใจและกำลังเงิน สู้ไปด้วยกันนะ ชีวิตเราต้องใช้นะลองนึกซิว่าได้ทำอะไรที่อยากทำ ไปไหนที่อยากไป ตอนนี้ไปไม่ได้ก็เปิดหาดูรูปไปก่อน อย่างเราชอบแมว เราก็เปิดดูรูปแมวทุกวัน สนุกดี ลองนะ ก็เป็นคำแนะนำจากคนนี้นะคะ ต่อมาก็มีอีกคนนึงบอกว่า เป็นอยู่เหมือนกัน อาการทำงานไม่มีความสุข ไม่อยากไปทำงาน เบื่อกับสิ่งแวดล้อม ประสิทธิภาพการทำงานต่ำลง สุดท้ายต้องเข้าพบแพทย์เฉพาะทางเลย หยุดพักงานไปสองอาทิตย์กลับไปทำงานโดยเปลี่ยนงานก็ดีขึ้นมาบ้าง แต่ก็กลัวขยาดกับงาน หมอฟังเรื่องราวแล้วบอกว่าให้ลาออก สรุปเราก็เลยออกเพราะรับแรงกดดันไม่ได้ อีกคนมาต่อเลยนะคะ บอกว่า ที่กำลังเป็นตอนนี้ณเวลานี้เลยล่ะ ตอนกลางคืนนอนมีไอเดียพุ่ง แต่พอจะลงมือทำจริงๆ มันหยุด มันสตันไป มันขับเคลื่อนไปไม่ได้ รู้สึกว่าทำไปก็เท่านั้น ไม่ได้ผลหรอก แบบนี้มันก็ไม่ดีกับเรา แล้วก็คนรอบข้างด้วย อยากจะออกจากตรงนี้มาก อีกคนมาบอกว่า เราเป็นตอนไปทำงานเริ่มเข้าเดือนที่สาม เพราะคนในที่ทำงานและงานที่หนักเกินเงินเดือน และต้องเลิกดึกเกินความจำเป็น ไกลที่พัก มันทำให้เบิร์นเอาท์มากๆ เลยตัดสินใจลาออกดีกว่า ออกมาแล้วรู้สึกดีมากๆๆๆ เขียนไม้ยมกหลาย หลายตัวซ้อนกันเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าพลังชีวิตกลับมาจริงๆ นอกจากข้อความทวิตที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวของคนทำงานทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเด็กมัธยมยังเข้ามาทวิตแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยนะคะ บอกว่า เราคือเคยตั้งใจเต็มที่มากๆ แบบมีเป้าหมาย แต่ตอนนี้ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย เหมือนจะทิ้งทุกอย่างสิ่งที่เคยทำมาคือปล่อย และตอนนี้ก็รู้สึกแค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ปีหน้าก็มหกแล้ว ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเรียนต่ออะไรที่บ้านก็ถามทุกวัน คือกรณีน้องนักเรียนเนี่ยอาจจะยังเรียกไม่ได้ว่า burn out ในการทำงานนะคะ มันยังไม่ถึงขั้นหมดไฟหรอก แต่ว่าก็อาจจะเผชิญกับความเครียด ในช่วงวัยเรียนนะคะ ซึ่งต้องเผชิญกับบรรยากาศในการเรียน การสอบ การทำกิจกรรม การมีสังคมกับเพื่อน แล้วก็อาจจะมีอะไรที่บ้านด้วย มันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งกับภาวะหมดไฟในการทำงานของคนวัยทำงานจริงๆ อีกคนนึงเข้ามาบอกว่า อาการเหมือนทำแล้วไม่ได้ดี ทำไปเพื่ออะไร เข้าใจเลยครับ อาการไฟหมด เบื่อ ผมก็เป็น เห็นไหมคะคุณผู้ฟังว่ามีคนที่มีความรู้สึกมีอารมณ์หรือมีประสบการณ์ร่วมกับการเบิร์นเอาท์เนี่ยเยอะแล้วก็หลากหลาย ประสบการณ์ หลากหลายปัญหาที่แต่ละคนเจอนะคะ ทีนี้มาฟังคนที่เขาแชร์ประสบการณ์ในการหาทางออกแล้วก็ได้ผลเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วทวิตนี้อ่านสนุกมาก เพราะว่า มีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากอย่างที่บอกไปนะคะ มีคนนึงเข้ามาเสนอแนะว่าจะหา passion กลับมาได้ยังไง จะจุดไฟตัวเองกลับมาได้ยังไงนะคะ คนนี้เขาบอกว่าย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือผู้คนที่ที่เราคิดว่าทำไมเราถึงเคยมี passion อย่างนี้ ความรู้สึกแบบนี้ลองดูครับ บางทีคำตอบอาจจะออกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง หรืออาจจะมี passion ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา อีกคนนึงบอกว่าตอนที่บริษัทประกาศให้สมัครใจเกษียณ ก็อยากจะเกษียณนะ แต่ว่ายังทำไม่ได้ เพราะว่าศักยภาพในการดำรงชีวิตยังมีไม่มากพอที่จะเกษียณในตอนนี้ ก็เลยต้องอดทนทำงานต่อไป ส่วนอีกคนนึงบอกว่าถ้าชีวิตตอนนี้ไม่เดือดร้อนทางการเงิน ไม่มีภาระแนะนำให้ลาออกค่ะ มันคือการเบื่องานตรงหน้าสภาพแวดล้อมเดิม มันไม่ท้าทายอีกต่อไป และลองหาอะไรใหม่ๆทำดูค่ะ หรืองานเดิมออกมาทำเองเป็นฟรีแลนซ์ หรือเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ถ้าหาได้นะคะ อีกคนนึงก็เข้ามาบอกว่าอาจจะกดดันตัวเองมากไปหรือเปล่าฮะ เลยกลายเป็นพอเจอความผิดหวังหรือไม่ได้อย่างใจก็ท้อแท้ บางอย่างพอดำเนินไปด้วย passion ที่มากมาย ใจก็อยากให้มันสำเร็จเร็วๆ แล้วก็ทุ่มเทลงไป จนลืมว่าความสำเร็จมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางแก้ก็คือทำความเข้าใจว่ามันมีขั้นตอนอะไร แล้วค่อยดื่มด่ำความสำเร็จไปทีละขั้น ข้อความสุดท้ายนี้ก็ตรงกับที่หนิงเตือนตัวเองเหมือนกันนะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราต้องการความสมบูรณ์แบบ แล้วเราก็ใจร้อน เวลาทำงานก็ทุ่มเทลงไปสุดพลังเลยค่ะ สุดตัวเลยค่ะ แต่ว่าเราก็หวังผลว่ากดปุ๊บติดปั๊บนะ มันจะต้องสำเร็จเร็วๆนะ มันจะต้องเห็นผล แบบชั่วข้ามคืนนะคะ เราก็คาดหวัง มันก็ผิดหวัง เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะกดปุ๊บติดปั๊บนะคะ มันคือต้องเก็บเกี่ยวความสำเร็จไปทีละขั้นตอน อย่างที่หนิงเคยเล่าให้ฟัง แล้วก็ตรงกับข้อความใน Twitter ของคนที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้เห็นไหมคะว่าคนในโลกโซเชียลเนี่ยเขาก็เผชิญกับอาการแบบนี้ แล้วก็มีวิธีแก้ มีวิธีการเยียวยาตัวเอง หรือว่าหาทางออกจุดไฟหา passion ให้กับตัวเอง กลับมาทำงานได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ คือโลกโซเชียลเนี่ยไม่ใช่ว่าไร้สาระไปซะทีเดียวนะคะ ถ้าเราเลือกเสพ เลือก กลั่นกรองข้อมูลที่อ่านแล้วรู้สึกดี อ่านแล้วมีประโยชน์กับชีวิต ก็สามารถนำมาขบคิดประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน เหมือนกับหัวข้อนี้นะคะ คุณผู้ฟังจับประเด็นตรงไหนที่ตรงใจบ้าง การ เบิร์นเอาท์ หรือว่า ภาวะหมดไฟในการทำงานเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ทั้งตัวงานที่เราไปทำด้วย อาชีพของเราด้วย มันตรงกับทักษะเราไหม มันเป็นเรื่องที่ยากเกินกำลังเราไหม หรือว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ มันเป็น งานที่เข้าทางเรามากเลย มันคือทักษะความรู้ความสามารถเราทำแล้วมันจะง่ายสะดวกสบาย แถมยังมีโอกาสฉายแววโดดเด่นด้วย เพราะว่าเราเก่งเรื่องนี้เราเป็นเลิศเรื่องนี้ แบบนี้ค่ะมันมีผลกับความกระตือรือร้นในการทำงาน ความสุขในการทำงาน หรือว่าภาวะหมดไฟได้ง่ายๆ เพราะว่ามันยากเกินกำลัง มันโหดเกินไป มันบีบบังคับในเรื่องของเวลา เป้าหมาย ตัวชี้วัดต่างๆ โหดร้ายเกินไปไหมกับคนทำงานอย่างเรานะคะ นอกจากตัวเนื้องาน เวลาในการทำงาน บรรยากาศในการทำงาน หัวหน้างาน ล้วนแล้วแต่มีผลทั้งสิ้น ที่จะทำให้เรามีความสุขหรือความทุกข์ แล้วก็พอทุกข์มากเข้า เครียดมากเข้ามันสะสม มันก็หมดไฟ มันก็เบื่อ มันไม่อยากจะตื่นไปทำงานเอาซะดื้อๆนะคะ เรื่องนี้มีเนื้อหาที่อยู่ใน episode เก่าๆนะคะ ถึงเรื่องของการปรับตัวในที่ทำงาน การสร้างสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งการปรับตัวกับหัวหน้างาน การพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ รวมไปถึง ศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวย ซึ่งเป็นหนังสือนะคะ นี่คือชื่อหนังสือเลย แล้วหนิงก็นำมาแบ่งปัน episode เก่าๆ ลองย้อนกลับไปอ่านได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะเติมพลังในเรื่องนี้ ถ้าเรายังไม่อยากออกจากงานนะคะ แต่อย่างที่หลายๆคนเขาทวิตแสดงความคิดเห็นเนี่ย มันก็คือเรื่องจริง บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าออกไปแล้วเนี่ยจะทำอะไร บางคนก็ยังไม่มีเงินเก็บเลย ออกไปก็ไม่รู้ว่าจะไปตั้งต้นทำอะไรลงทุนอะไรก็ไม่มีเงิน ออกไปตกงานเนี่ยต้องเป็นคนที่ใจกล้ามากๆเลยนะคะ ต้อง ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าออกไปโดยที่ยังไม่มีงานรออยู่ข้างหน้าเนี่ย เราจะอยู่ได้อย่างไร จะกินอย่างไร จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านถ้าเกิดว่ามีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีรายจ่ายเรื่องนี้ แล้วก็สุดพลังแล้วจริงๆ ยื้อไม่ไหวแล้วจริงๆ หมดไฟแบตหมดเกลี้ยงแล้วจริงๆ แล้วออกมานิ่งๆอยู่ที่บ้าน แล้วมีคนที่คอยดูแล คอยให้กำลังใจครอบครัวไม่ว่าอะไร support กันอยู่ตลอดแบบนี้ก็โชคดีไปนะคะ คนเราปัจจัยไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะสามารถเยียวยาตัวเองได้ อย่างน้อยจุดไฟให้กลับมาทำงานได้เนี่ยคือการพักจริงๆ คนทำงานก็ถึงต้องมีเวลาพักร้อน การพักร้อนมันคือการออกไปชาร์จแบตจริงๆนะคะ ออกไปท่องเที่ยวไม่ต้องคิดงานเลย ไม่ต้องหัวหน้าไม่ต้องโทรตามเลย แต่บางทีก็ยังมีนะคะ บางบริษัทบอกว่าพักร้อนก็เหมือนไม่ได้พักเลย หัวหน้ายังตามตลอดเวลา อันนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อันนี้ก็คือช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันเอาตัวเองออกไปจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่มันจำเจซ้ำซาก ตื่นขึ้นมาก็อยู่ในห้องตรงนี้ ออกไปทำงานถนนเส้นนี้ เดินทางด้วยถนนเส้นนี้ ด้วยพาหนะแบบนี้ ไปที่ทำงานบรรยากาศแบบนี้ งานเป็นแบบนี้ หัวหน้าเป็นแบบนี้ กิจวัตรเดิมๆเดิมๆ ถ้าเกิดว่าไม่หยุด ไม่ได้มีเวลาพักร้อนเลย ไม่มีโอกาสเอาตัวเองออกไปจากสิ่งแวดล้อมหรือบรรยากาศเดิมๆเลยเนี่ย มันก็จะเกิดภาวะหมดไฟกันได้ง่ายๆ เพราะมันก็สะสมสะสมไปเรื่อยๆ สะสมความเบื่อ สะสมความเครียด สะสมความจำเจไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าได้พักแล้วถึงจะดี เรื่องของการพักเนี่ย ยาวนานเนี่ยไม่เท่ากัน บางคนได้หยุดหนึ่งวันต่อสัปดาห์ แต่ว่าเขาสามารถใช้เวลาหนึ่งวันต่อสัปดาห์นั้นน่ะอย่างมีคุณภาพ อย่างเพลิดเพลิน อย่างที่เยียวยาตัวเอง สร้างบรรยากาศ ทำให้ตัวเองได้พักกาย พักใจ พักสมอง ชาร์จแบตในหนึ่งวัน คนที่ทำได้เขาก็ทำได้นะคะ บางคน อ้าว ดีขึ้นมาหน่อย ได้พักเสาร์อาทิตย์ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ หรืออาจจะเหลื่อมวันเป็นวันอื่นก็ได้นะคะ หยุดสองวันต่อสัปดาห์ วันหนึ่งก็อาจจะมีธุระปะปังอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับคนอื่นๆอยู่บ้างนะคะ สามีภรรยาลูกอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยก็ต้องมีอีกสักวันหนึ่งอะค่ะที่มันเป็นวันของตัวเองอย่างแท้จริง ที่จะได้ชาร์จแบตทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะ มันก็จะชาร์จแบตกลับมา มีพลังกลับมา พอวันที่จะต้องไปทำงานก็รับมือได้ นอกจากนั้นก็คือการลานะคะ จะเป็นลากิจส่วนตัวก็ได้ หรือลาพักร้อนเนี่ยสบายใจที่สุด เพราะว่าลากิจบางทีก็ยังมีธุระไปทำอ่ะ แต่ถ้าลาพักร้อนนี่คือได้พักเต็มที่มากกว่านะคะ นอกจากนั้นคนที่บอกว่าไม่มีสิทธิ์พักร้อน ไม่มีวันลาอะไรทั้งสิ้น จะลาออกก็ไม่ได้ มีเหตุผลส่วนตัวซึ่งแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆ ก็ต้องหาเวลาอย่างน้อยในวันหนึ่งอะค่ะ ต้องปลีกตัวออกมาจากบรรยากาศสิ่งแวดล้อมการทำงานเจ้านายเพื่อนร่วมงานที่น่าเบื่อ หรือแม้แต่กระทั่งสมาชิกในครอบครัว ถ้าเราปลีกตัวหาเวลาสั้นๆของวันไม่ว่าจะเป็น สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง เอาแล้วแต่เท่าที่ทำได้นะคะ ขอให้มีเวลาสูดลมหายใจลึกๆ อยู่เงียบๆคนเดียว จะทำอะไรอย่างที่อยากทำ หรืออยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลย มองต้นไม้ใบหญ้า มองท้องฟ้า ดูวิวทิวทัศน์ต่างๆ ถ้าไม่มีวิวให้ดู ยืนนิ่งๆ สูดหายใจลึกๆ หลับตา นึกถึงสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่สวยงาม ที่ทำให้เราผ่อนคลายหรือยิ้มได้ แม้สักนิดหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองของคุณผู้ฟังแล้วนะคะ อย่างอื่นก็คือการออกกำลังกาย การทำกิจกรรม หรือหางานอดิเรกทำในเวลาว่าง รวมไปถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นเรียนภาษา ทำนู่นทำนี่ ที่เราเพลิดเพลิน แล้วแถมยังมีประโยชน์ ไม่มีก็ได้นะคะ เอาแค่เพลิดเพลินก็ได้ แต่ถ้ามีประโยชน์ก็จะยิ่งได้เป็นสองต่อ เหล่านี้จะช่วยจุดไฟ จะช่วยชาร์จแบตเรากลับมาได้ทั้งสิ้น สุดแท้แต่ว่าจริตของเราเนี่ยตรงกับกิจกรรมอะไร การพักผ่อนแบบไหน แล้วก็การหา passion แบบไหนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เหมือนกัน อีกเรื่องนึงที่จะฝากไว้ก็คือทัศนคติ ถ้าเกิดว่าเราปรับทัศนคตินะคะ ให้มองโลกในแง่บวก มองชีวิต มองสิ่งที่เรากำลังอยู่ร่วมกับมันตรงหน้า ทุกเมื่อเชื่อวันอย่างเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถมองหามุมดีมุมบวกจากสิ่งเหล่านี้ได้ มันก็พอจะเป็นกำลังใจให้ตัวเองได้นะคะว่าอย่างน้อยก็มีเรื่องดีเรื่องนั้นนะ อย่างน้อยสิ่งนี้ก็มีแง่ดีตรงนี้นะ งานนี้ก็มีข้อดีอย่างนี้นะ งานนี้ยากจังเลยแต่ว่าเงินเดือนสูงนะ งานนี้ ไม่ดีเลย แต่หัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานน่ารักนะ คือหามุมดีๆอะไรก็ได้ค่ะ ที่จะทำให้เป็นกำลังใจเยียวยาจิตใจ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากสิ่งแวดล้อมนั้นได้นะคะ ก็คือลองปรับทัศนคติ ลองมองสิ่งเหล่านั้นในแง่บวกดู ก็อาจจะช่วยให้จุดพลังเรากลับมาได้นะคะ เรื่องของการคาดหวังการตั้งเป้าหมายก็เช่นเดียวกันที่แบ่งปันไปแล้วแชร์ไปแล้วทั้งเรื่องของตัวหนิงเองและที่นำมาจากใน Twitter นะคะ ก็มีคนที่มีความคิดเห็นดีๆมากมายนะคะ ในเรื่องของการตั้งเป้าหมาย คือคนเราเนี่ยคิดการใหญ่ได้ค่ะคุณผู้ฟัง เราฝันใหญ่ได้ เราฝันไกลได้ ที่เขาบอกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงเนี่ย เราสามารถทำอย่างนั้นได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปดาวอังคารแล้วก็จะไปถึงพรุ่งนี้แบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะคะ แบบนี้ก็ burn out ตั้งแต่คิดแล้วค่ะ คือมันเหนื่อย มันเกินกำลัง มันไม่มีความเป็นไปได้ มันไม่มีศักยภาพที่จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นคิดการใหญ่ได้ ฝันให้ใหญ่ได้ ฝันให้ไกลได้ แล้วก็ค่อยๆเก็บแต้ม เก็บระยะทาง ซอยเป้าหมายที่เราต้องการจะไปถึงปลายทางนั่นน่ะ ซอยออกมาค่ะ เป็นเป้าหมายเล็กๆ เป็นก้อนเล็กๆ ถ้าเป็นการเดินทางก็คือตั้งเป้าเป็นระยะทางสั้นๆก่อน แล้วก็เก็บแต้ม เราจะรู้สึกถึงชัยชนะถึงความสำเร็จที่เราเก็บได้ทีละแต้ม เก็บได้ทีละแต้ม เดินทางจากจังหวัดนี้ไปถึงจังหวัดนี้ คือเราจะไปอีกหลายจังหวัดมาก แต่ว่าค่อยๆเก็บแต้มความสำเร็จไปทีละจังหวัด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ค่อยๆเดินทางไป สุดท้ายมันก็ถึงปลายทาง ไอ้ที่เราฝันไว้ ไอ้ที่เราฝันไกล เราไปถึงแน่นอน แต่ช้าหน่อยนะ เราไปถึงแน่นอน เราทำได้แน่นอน แต่มันมีเวลาของมันนะ พอปรับทัศนคติแล้ว วางแผนแล้ว ดำเนินการตามแผนแล้ว ทีนี้ก็ปล่อยวางแล้วล่ะค่ะ รอเก็บเกี่ยวผลสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้น ครั้งแรกมันอาจจะยังไม่สำเร็จอย่างใจเราต้องการก็ได้นะคะ ก็ ประเมิน วิเคราะห์ แก้ปัญหา ทำอีก ทุ่มเทลงไปอีก แล้วก็ปล่อยวาง รอเก็บเกี่ยวผลสำเร็จอีกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็เครียด เหนื่อย เข้าสู่ภาวะหมดไฟในการทำงาน ซึ่งก็จะลุกลามเป็นเหตุอย่างอื่นใหญ่โตอีกนะคะ ก็คือไม่มีแรงบันดาลใจไม่อยากทำอะไรแล้ว คิดว่าตัวเองล้มเหลว โทษตัวเอง ดูถูกตัวเอง หนักกว่านั้นก็คือจะผ่านเป็นโรคซึมเศร้าเอาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ขอให้มีความสุขกับชีวิต มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับครอบครัว ขอให้มีพลัง ขอให้มีความสดชื่นเบิกบาน และถ้าใครกำลังมีแนวโน้มว่าจะหมดไฟ หรืออยู่ในภาวะหมดไฟในการทำงานแล้ว ก็ขอให้ค้นพบทางออก แล้วก็เยียวยาตัวเอง จุดไฟ หา passion กลับมาทำงานดีๆ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตต่อไปได้นะคะ และนี่ก็คือฟังเพลิน Learn Around สองตอนที่เป็นเรื่องของภาวะหมดไฟหรือว่า Burnout ในการทำงานเต็มๆเลยนะคะ ถ้าอยากฟังหัวข้อนี้อีก หรือแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Saisawan Podcast และแบ่งปันเนื้อหาต่างๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง